อะไรยังไงลิเวอร์พูลกำลังจับตาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีเพื่อจะมาแทนที่ฟานไดในอนาคตอันใกล้นี้ ลิเวอร์พูลพบฟอเรสต์ ดิอาซนั่งสำรองคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงหงแดงดวลกับทางด้านของเจ้าป่านะ อะไรยังไงอาเน่อัปเดตล่าสุดเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่สามแข้งหลักของลิเวอร์พูลนะ แล้วพบกันฮาร์วีย์ เอลเลียตเปิดใจครั้งแรกหลังเดี้ยงหนักในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ลิเวอร์พูลเล็งจะคว้าตัวโจนาธานทาเสริมแกร่งแนวรับเตรียมที่จะรับไม้ต่อจากทางด้านของฟานไดในอนาคตแม้ว่าเฟอร์จิล ฟานไดจะยังคงเป็นเสาหลักสำคัญในแนวรับของลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์แต่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กลับไม่มีความคืบหน้าทำให้เกิดความกังวลเลยแต่ว่าสโมสรอาจจะต้องมองหาตัวทายตัวแทนในอนาคตอันใกล้นี้แม้ว่าฟานไดจะรับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เรียกว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกแต่ในวัย สามสิบสาม ปีเขากำลังเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของอาชีพการค้าแข้งทำให้เกิดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับผู้เล่นที่จะมาสืบทอดตำแหน่งของเขาทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวฟานไดอาจจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด จากทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันและก็กลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จอย่างมากมายตลอดหกปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามทุกสิ่งล้วนแล้วมีวันสิ้นสุดและสโมสรจำเป็นต้องวางแผนเพื่ออนาคตแม้ว่าฟานไดจะต้องทำการอยู่กับทางด้านของลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ต่อไปแต่หากว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่สำเร็จเขาก็จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและก็มีการรายงานข่าวว่าสโมสรอาจจะพบเป้าหมายใหม่แล้วนั่นคือโจนาธานทากองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยก่อนหน้านี้ทาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกแต่ว่าล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวว่าการย้ายทีมดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นซึ่งเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลสามารถเข้ามาเจรจาในการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทาได้แล้วเนื่องจากว่าเขาเหลือสัญญาอยู่เพียงแค่ปีเดียวนักข่าวทางด้านของคริสเตียนฟ็อกรายงานข่าวเลยนะว่าแฟนๆควรจับตาดูทาอย่างใกล้ชิด เพราะว่าลิเวอร์พูลมีสิ่งที่ดึงดูดใจก็คือการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นสิ่งที่ทาต้องการจะสัมผัสอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต่างก็ให้ความสนใจในตัวของทาในครั้งนี้เช่นเดียวกันฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลต้องปล่อยตัวโจเอลมาจิฟหลังจากที่สัญญาหมดลงเนื่องจากว่าอายุอาและก็อาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล แม้ว่าฟานไดจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีอายุเท่ากับมาติฟตอนที่กองหลังชาวเยอรมนีต้องออกจากแอนฟิลด์ไปในขณะที่ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของฟานไดการย้ายทีมมาของทาเนี่ยไปยังเมอร์ซี่ไซด์อาจจะเป็นไปได้และจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ เอาเรื่องยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าคืนวันเสาร์นี้หงส์แดงลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ชนะรวดสามนัดมีคิวกลับมาฟาดแข้งกับเกมลีกโดยจะเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเก่าอันดับเก้าที่ไร้พ่ายเหมือนกันขณะชนะไปหนึ่งเสมอไปสองซึ่งถือเป็นเกมที่ประมาทไม่ได้เลยโดยและนี่คือผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงระบบ สี่ สาม สาม ที่กุนซืออาร์เน่ สล็อตน่าจะเลือกใช้ดวลกับเจ้าป่าซึ่งโค้ชชาวดัตช์ในวัย สี่สิบห้า ปีอาจจะมีการ rotation บางตำแหน่งเพราะว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงโปรแกรมซุกแล้วในขณะนี้ โดยผู้รักษาประตูจะเป็นอลีสซง เบ็คเกอร์โดยการนี้บอกได้เลยนะว่าไม่ได้มีปัญหาความฟิตพร้อมลุยเกมลีกนัดที่ สองร้อยห้า ในสีเสื้อของแดนลิเวอร์พูลต่อมาจะเป็นแผงแบ็กโฟร์ก็จะเป็นเทนเอเลสเตอร์อาร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดแอนดี้ โรเบอร์สัน และก็คอสตาซิมิคาสโดยมีความเป็นไปได้ที่สล็อตนี่จะยังคงเลือกใช้แนวรับชุดที่เรียกว่าดีที่สุดโดยเทรนเล่นแบ็คขวาขณะที่ด้านซ้ายจะเป็นโรเบอร์สันซึ่งจะมีฟานไดกับโกนาเต้จับคู่กันตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างไรก็ตามคงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์หากสล็อตเลือกจะปรับแบ็กซ้ายโดยให้ซิมิคาสเล่นแทนร็อบโบเนื่องจากว่ามีเกมกับเอซีมิลานรออยู่ช่วงกลางสัปดาห์หน้า ต่อมาตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นทางด้านของโดมินิค โซบอสไล ไบรอัน การาเฟนชเบิร์ก อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์โดยการาเฟนชเบิร์กฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นได้ลงตัวจริงอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับทางด้านของสุดหล่อโซบอสไลถ้าจะมีการ rotation คงจะเป็นตำแหน่งของแม็ค อัลลิสเตอร์ที่โจนอาจจะได้รับโอกาสแทนในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาแนวรุกก็จะเป็น Mohamed Salah ดิโก้โชตา หลุยส์ ดิอาซ โดยสามประสานซาร่าโชตาดิอาซกำลังเล่นได้อย่างลงตัวที่สุดแล้วแต่ว่าด้วยการที่ดิอาซเดินทางไกลและก็กลับมาถึงช้ากว่าเพื่อนนะฮะก็มีความเป็นไปได้ที่จอมพริ้วชาวโคลัมเบียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จะสตาร์ทเกมนี้ด้วยการนั่งสำรองไปก่อนพร้อมกับเปิดทางให้โกกักโปเนี่ยลงตัวจริงมันก็มีโอกาสไปได้ซึ่งงานนี้จอมพริ้วชาวโคลัมเบียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะสตาร์ทเกมนี้ด้วยการนั่งสำรองพร้อมกับเปิดทางให้กักโปลงตัวจริงส่วนตัวใหม่อย่างเฟเดริโก เกียซ่าพร้อมจะมีชื่อเป็นตัวสำรองและก็ลุ้นลงนัดแรกในสีเสื้อของหงแดงในระหว่างเกมในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด เรื่องการต่อสัญญากับสามแข้งหลักของสโมสรอย่าง Mohamed Salah และก็ทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็เทนเนสเตอร์อาร์โนว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆในขณะนี้โดยซาร่าฟานไดค์และก็เทรนคือสามนักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลช่วงหลายปีหลังสุดซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในชุดที่หงแดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกรวมไปถึงรายการอื่นๆทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพและก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพถึงกระนั้นสัญญาของนักเตะทั้งสามรายเนี่ยกับลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ทว่ายังไม่มีแข้งใดได้จดปากกาขยายสัญญาใหม่ในครั้งนี้แต่อย่างใดนะ โดยแม้ที่ผ่านมาจะมีการรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ทั้งสามรายดังกล่าวทว่าล่าสุดชล็อตเองก็ระบุเลยนะว่าคำตอบที่น่าเบื่อที่คุณจะได้รับจากผมอีกครั้งตราบใดที่ไม่มีข่าวใดๆเลยเราก็จะไม่พูดถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวกับสัญญาที่นี่มันทำให้เสียสมาธิหรือเปล่าไหมไม่หรอกครับมันไม่ใช่เพราะผมจดจ่ออยู่กับบุคคลและก็ทีมอย่างเต็มที่ซะพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมและผมพยายามทำงานร่วมกับพวกเขาในวิธีที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วเพื่อให้พวกเขาได้สิ่งที่ดีที่สุดมันไม่ได้ทำให้สมาธิหรือว่าเสียสมาธิในครั้งนี้เลยนะ ฮาร์วีย์ เอลเลียต มิดฟิลด์ร่างเล็กของลิเวอร์พูลเผยข้อความผ่าน ไอ จี หลังโดนโรคเดี้ยงเล่นงานและก็อดช่วยต้นสังกัดเกือบสองเดือนเลยทีเดียวโดยฮาร์วีย์ เอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเปิดใจครั้งแรกหลังได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่กระดูกเท้าแตกจากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษในรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีจึงทำให้ต้องพลาดช่วยหงส์แดงประมาณหกสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งงานนี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงอุ่นเครื่องนะฮะปริสั้นให้กับพนักของต้นสังกัดภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เน่ สล็อตและก็ดูเหมือนว่านักเตะจะมีอนาคตกับทีมแม้ยังไม่ได้ลงเล่นตัวจริงในช่วงต้นซีซั่นในครั้งนี้ก็ตามทีนะ กระนั้นอาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้ต้องพักยาวไปจนถึงช่วงนะฮะเบรกทีมชาติในช่วงหน้าเดือนตุลาคมนี้นั่นทำให้เขาอดเล่นให้กับนั่งของแดงลิเวอร์พูลอย่างน้อยเจ็ดนัดทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกกับฟอเรสต์ บรอดมัช วูฟแฮมตัน และก็คริสตัลพาเลซถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเอซีมิลานและก็โบโลญญารวมไปทั้งคาราบาวคัพรอบสามกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในครั้งนี้เอเลียสตัดสินใจแล้วว่าจะโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม อินสตาแกรม พร้อมทั้งอีโมจิรูปหัวใจบอกว่าขอบคุณกำลังใจและก็แรงสนับสนุนและพบกันใหม่ในเร็วๆนี้ครับ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาปวดใจกับการได้กลับมาเยือนแอนฟิลด์ฐานะทีมฝั่งตรงข้ามจนทำให้เขาเนี่ยเคยหลั่งน้ำตาร้องไห้ด้วยความอึดอัดใจมาแล้วโอเว่นที่ทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประตูจากทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นัดให้กับทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ย้ายออกจากทางด้านลิเวอร์พูลไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ จากนั้นก็กลับมาเล่นให้กับด้านของนิวคาสเซิลและก็แมนยูทำให้เขามีโอกาสกลับมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยบทบาทและการต้อนรับจากแฟนๆที่แตกต่างไปจากเดิมการกลับมาที่แอนฟิลด์เป็นเรื่องที่เจ็บปวดใจโอเว่นได้กล่าวในพอดแคสต์ของเจเรมี่คาร์เกอร์ โดยผมร้องไห้อยู่ที่เล้าของนักเตะและหวังว่าจะไม่มีใครเห็นเป็นเรื่องของความทุกข์ทรมานมานานมันเหมือนกับการแยกทางกับภรรยาของคุณผมได้แต่โทษตัวเองผมตอบตกลงกับเรอัลมาดริดแต่ผมก็ยังคงรักลิเวอร์พูลนะ เรื่องของผมมันแตกต่างจากการของคาร์เกอร์คุณยังคงอยู่ที่สโมสรสโมสรนั้นที่ที่คุณถูกยกย่องให้เป็นไอดอลที่ที่ผมกลายเป็นแบบคุณในครั้งนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ